สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
คลิปนี้บ่ได้พาพี่น้องไปใส่พาพี่น้องมาแซ่บๆนะจ๊ะพี่น้องยามเที่ยงยามบ่ายด้วยจ้า แล้วก็เอ่อสิมาทำตามที่พ่อแม่พี่น้องขอมานะจ๊ะมีคนขอมาแนะนำมา เอ้ยบ่แม่นแนะนำคอมเมนต์มาว่าอยากรู้ว่าน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มนี้รู้จักกันได้จังไดเล่าเรื่องตั้งแต่เริ่มรู้จักกันเลยแล้วก็จนได้มาแต่งงานมื้อนี้
อ๋อ
ก็เลยเอารูปนี้มาตั้งนี่
โชว์
โชว์หน่อยอันนี้เป็นของขวัญจากพี่สาวพี่ฟิล์มด้วยจ้ะพี่น้อง
แม่น
แต่เอามาตั้งโชว์ว่าพี่น้องนี่ ก็เลยสิมาเล่าว่าเออรู้จักกันได้จังไหนนะจ๊ะได้คุยกันได้จังไหนเป็นอย่างคือได้มาอยู่นำกันได้มารู้จักกันแล้วก็ได้แต่งงานกันแล้วก็เป็นอย่างคือตกลงปรงใจแต่งงานกับคนนี้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ มาลุยกันเลยนะจ๊ะก็สิมีตำกุ้งสดนำจ้ะกินไปว่าวไปพอพี่น้องคลิปนี้
แท้ แม่นครับ แล้วก็มีหมากอีหยังก่อน
นะจ๊ะ มายงชิด
มายงชิด
มายงชิดเอ่อ แซ่บๆมาอยู่ปอกแช่แช่ตู้เย็นไว้ฉ่ำๆเวลาเอาไว้กินแก้เผ็ดอ่ะลุยเลย
นี่ กินแกฮ้อนก็สดชื่นนะได้กิน
กับเป็นผักนะจ๊ะพี่น้องแล้วกันนี้เป็นผักชะอม อันนี้ปลูกเองด้วยจ้ะเก็บมาจากบ้านป้าตุ๋มป้าตุ๋มเก็บมาให้เบิ่งยอดอวบ
ยอดอวบ มาลุยกันเลย
ๆลุยเลยพ่อพี่น้องโซยก่อนกินไปว่าไปกันแล้วกันนะจ๊ะพ่อพี่น้องจ๋า อ่ะชิมเบิ่งก่อนเด้อ
เลย ซิมน้ำเบิ่งกันเด้อ
อืม
อืม
นัว
นัวมาก ลุยเลย อืม แซ่บเนาะ
ผักสลัดมื้อนี้บ่ขม สวยบ่พ่อพี่น้อง เจ้าสาวสวยบ่สวยเอามาโชว์ เอามาโชว์
อืม
มา
แซ่บแฮง
เอาพ่อแม่พี่น้องถามว่าเราสองคนรู้จักกันได้จังใด
รู้จักกัน
ผ่าน
ในเฟซแม่นครับ
<laughs> รู้จักกันผ่านเฟซนะจ๊ะพี่น้องแต่ก็คนที่ทักไปก็คือน้องอิ๋วเอง
แม่น
<laughs> ทักไปหาผู้ชายก่อนนะโอ้อยากเล่าเลยอาย
<laughs>
<laughs> ทักไปหาผู้ชายก่อนนะ <laughs> ก็บ่ได้ทักไปอีหยังนะจ๊ะพี่น้องเพื่อนมากดรักเลยให้น้องอิ๋วน้องอิ๋วก็เลยบอกว่าขอบคุณค่ะที่กดให้จังซี้ก็เลยได้คุยกันเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้คุยกันนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนั้นกับน้องอิ๋วก็แบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะยังรู้สึกอกหักกำลังช้ำใจอยู่ช่วงนั้นนะจ๊ะพี่น้องก็เป็นช่วงบ่มีไผอกหักช้ำใจอยู่นะจ๊ะก็เลยก็เลยแบบว่าหาคนคุยแก้เหงา
นะแต่งเอา
หาคนคุยแก้เหงาจริงๆทีแรก
ก็เลยมาเจอพี่ฟิล์มอ่ะสิ
อืมทีแรกอยู่บ่ได้จริงจังเลยนะพี่น้องบ่ได้ว่าสิแบบสิคุยกับคนนี้เลยเพราะว่าพี่ฟิล์มเขาเรียนหนังสือตอนนั้นค่ะพี่ฟิล์มเรียนหนังสือเรียนปวสเรียนเทคนิคผู้บ่าวเทคนิคไงกะสีฮอตแหน่ไม่ได้ล่ะพี่น้องจ๋า
อืม ปัดแล้ว
วันนี้เฮากับแบบน้องอิ๋วเป็นคนน้องอิ๋วบ่ได้เรียนหนังสือตอนนั้นน้องอิ๋วทำงานแล้วเนาะจ้ะก็เริ่มถ่าย YouTube แล้วล่ะจ้ะช่วงนั้นอ่ะจ้ะแต่ว่าเพื่อนคุยนำกะก็ลองคุยเบิ่งจ้ะว่าเพื่อเพื่อคุยถือคอจังสิคุยไปคุยมากะก็เริ่มถือคอไปสั่นละจ้ะ
นั่นแหละถือคอ
<laughs> เริ่มถือคอรู้สึกว่าเออเฮาคนอีสานคือการที่น้องอิ๋วคิดว่าพี่ฟิล์มเป็นคนใต้นะหน้าตาแบบคนใต้มากเลยน้องอิ๋วคิดว่าโอ๊ยจะได้ผู้บ่าวใต้แล้วแบบนี้แหละที่ไหนได้คนอีสานคือกันแบบนี้ก็เออคนอีสานคือกันก็ยิ่งดีไปใหญ่เลยเพราะพี่น้องจ๋าก็ยิ่งถูกชะตาไปใหญ่เพราะว่าคนอีสานนำกันเนาะนั่นแหละก็ได้ไปรู้ว่าเพิ่นเป็นคนสารคามสิแล้วคนอีสานนำกันเวลากินเวลาอย่างมันก็คือกันน้องอิ๋วก็เออลองเปิดใจให้เพิ่นสักนิดนึงเปิดใจสักนิดนึงกะคุยกันไปแต่ว่าระหว่างนั้นกับบ่จริงจังอยู่ดีก็คือน้องอิ๋วแบบเฮาอกหักมาเฮาผิดหวังกับความรักอะไรแบบนี้เฮากับกลัวเพราะพี่น้องยิ่งเขาเป็นแบบว่านักเรียนจังสิไปโรงเรียนเขาก็เจอผู้คนมากมายสังคมเพื่อนก็เจอคนเยอะแยะจังซี่น้องอิ๋วก็เลยแบบคือบ่เอาเลยช่วงนั้นก็คือหลังจากที่คุยกันแป๊บนึงอิ๋วปฏิเสธเลยเคยหายไปช่วงนึงเด้บอกคุยกับพี่ฟิล์มแบบว่าบ่เอาบ่มักแบบนี้กลัวเพื่อนแบบว่าเจ้าชู้หรือเปล่าแบบว่าเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยน้องอิ๋วก็
ย้าน อืม ช่วงนั้นก็เป็นอิหยังก็นักกีฬาจังหวัดเนาะ
อืมฮอตเลย
ก็สิฮอตๆอยู่
คนชอบเยอะแยะเลย
อืม
แต่ว่าคุยกันมาหนึ่งปีพอพี่น้องจ๋าอันนี้คือเรียบเรียงไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
คุยกันมาหนึ่งปีก็คือแบบว่าพี่ฟิล์มตามจีบน้องอิ๋วเองนะน้องอิ๋วทักไปก่อนก็จริงแต่ว่าพี่ฟิล์มเป็นคนตามจีบน้องอิ๋วนะหนึ่งปีเต็มๆ <laughs> จีบหนึ่งปีเต็มๆเลยพี่น้องหนึ่งปีนี่ค่ะอ่าแค่โทรคุยกันด้วยจ้ะแล้วก็พิมพ์คุยกันในเฟซเฉยๆในหนึ่งปีเนี่ยกินไปกินไป
บ่คันได้ไปหากัน
<laughs> แม่นครบหนึ่งปีคุยกันหนึ่งปีก็น้องอิ๋วก็เลยว่าเออเราคุยกันมากันนานแล้วเนาะเป็นหนึ่งปีอะไรแบบเนี้ย
แม่น
เออจ้ะก็เลยแบบว่าให้ไปนัดเจอหน้ากันสักนิดนึงแบบนี้จ้ะก็เลยแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นว่าเออพอเจอหน้ากันแล้วแบบว่าก็ก็บ่รู้อ่ะ
ผู้นี้ก็งามกว่าในเฟซ
<laughs> อืมหืมงามกว่าในรูปบ่
อืมงามอีหลี
น้องอิ๋วก็แบบอันนี้เนาะเฮาก็เหมือนทำ YouTube อะไรแบบนี้น้องอิ๋วก็คือเราเพิ่นเป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่เพิ่นสิมาทำกับเฮาได้อยู่บ่จังซี่นะเฮาก็บ่รู้นะจ๊ะน้องอิ๋วก็ตอนนั้นนะเจอกันหนึ่งปีก็ตอนนั้นก็ยังบ่ได้คบกันนะจ๊ะคุยกันมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งปีเต็มๆก็ยังบ่ได้แบบว่าตกลงปรงใจสิมาคบกัน
แม่นคุยกันซื่อๆครับ
เพราะว่าพี่ฟิล์มต้องไปทหารตอนนั้นน้องอิ๋วจำได้วินก็ติดทหารระหว่างที่คุยกันก็ติดทหารเพื่อพี่น้องก็ไปเป็นทหารสมัครทหารหกเดือนเพราะว่าใช้วุฒิปวสเนาะไปเป็นทหารหกเดือนช่วงนั้นน่ะ
อืม แม่นครับ
ก็ไป ก็ตอนที่เปิดตัวพี่ฟิล์มแรกๆกันนั่นนะช่วงนั้นก็หัวเกรียนอยู่เลยนั่นแหละจ้ะเพิ่นกันละเพิ่นเพิ่งออกมาจากทหารก็ไปเป็นทหารเฮาก็แบบว่า
หัวเกรียน
ก็บ่หายไปพี่น้องระหว่างที่ไปเป็นทหารนี่เพิ่นก็แบบว่าโทรหาน้องอิ๋วตลอดคุยกับน้องอิ๋วตลอดอะไรแบบนี้แต่ก็ระหว่างที่มาจีบอ่ะบ้านพี่ฟิล์มกับบ้านน้องอิ๋วห่างกันหกสิบกิโลค่ะพี่น้องจ๋าพี่ฟิล์มเพิ่นมาหาน้องอิ๋วเกือบทุกวันเลยนะไปกลับหกสิบกิโลไปตอนเช้าตอนเย็นก็กลับไปกลับหกสิบกิโลเกือบทุกวัน
แม่น
<laughs> น้องอิ๋วก็เลยแบบเออคนนี้เขาแบบ ดูจริงใจดีดูใจสู้ดีในการมามาจีบเฮาอะไรแบบเนี้ยจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็เริ่มเปิดใจจังซี่แต่นี่ในส่วนของน้องอิ๋วก่อนเนาะก็เริ่มเปิดใจเออแนวนั่นแนวนี่จังซี่ก็แบบว่าก็มักที่เพิ่นแบบว่าเป็นคนจริงใจอ่ะเพราะพี่น้องแบบรู้สึกว่าเพิ่นทุ่มเทหกสิบกิโลไปกลับมาหาเฮาทุกวันอะไรแบบเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเออแสดงว่าเพิ่นอาจจะจริงจังกับเฮานะแล้วก็ ลองคุยกันคบกันแต่ก็เริ่มแบบว่า เปิดตัวใน YouTube มาทำ YouTube นำกันอะไรแบบนี้แบบที่พี่น้องได้เห็นน้องอิ๋วก็รู้สึกว่าโอเคเขาเพิ่นเข้าขากับน้องอิ๋วได้นะอะไรแบบนี้ทำประมาณนั้นสำหรับน้องอิ๋วนะจ๊ะแต่ก็ลองมาอยู่ด้วยกันกับนิสัยส่วนตัวนู่นนี่นั่นเขาก็ปรับหาเข้าหากันได้กับคนนี้ก็คือโอเคทุกอย่างกันเลยพอถึงจุดหนึ่งก็เลยตกลงปรงใจแต่งงานกับคนนี้นะจ๊ะแต่ก็สิอยู่กับคนนี้ไปตลอด เอาตาพี่ฟิล์มเด็กชอบชอบอีกอย่างในตัวน้องอิ๋วอิ๋วไม่ได้กินจักเทื่อ
อืม
<laughs> ค่ะแต่ว่าด้วยจ้ะ
ก็
อืม
มักที่แรกก็คือ
อืม
หน้าตาแน่เนาะหน้าตามันต้องมาก่อนอยู่แล้ว มันนี่ก็
ตรงสเปคบอก <laughs> อืมเมื่อก่อนน้องอิ๋วผมสั้นนะผมสั้นน่ารักนะ
ก็ตรงสเปก อืม สั้นเสมอหูพู้นแหล้วหัวสีส้มอยู่ตอนนั้น ที่แรกก็มักหน้าตาพอมาอยู่อั่น ได้มาใกล้กันเนาะบัดนี้ก็ มันก็มักแบบ ความรู้สึกอะเนาะความรู้สึกมันก็ มันก็เริ่มมักแล้วเดะมันสิบ่แม่นแค่เบิ่งส่ำหน้าตาแล้วก็สินิสัยก็ ทัศนคติอิหยังหลายหลายอย่างล่ะครับ ก็เข้ากันได้ก็มักมักทางนี้ แต่ว่าก็มาอยู่นำกันแรกแรกก็ ปรับเนาะใช้เวลาปรับ
แอบแม่มาอยู่ด้วยกัน
หนีบ่
<laughs>
ปลดปลดทหารปลดทหารมาอยู่อยู่อยู่เรือนอั่นจักมื้อ
มาอยู่เฮือนผู้สาวเลยบอก
แม่นอยู่เรือนผู้สาวเลย
<laughs>
มื้อยามตอนที่ว่าลามาก็คือกันลามาสิบมื้ออยู่บ้านสามมื้อ <laughs> อยู่นำผู้สาวเจ็ดมื้อ เค็มบ่
นัว
มื้ออั่นแต่ว่าตอนที่อยู่อั่นทหารก็บ่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เดะครับ เพิ่นสิให้เล่นเฉพาะมื้อวันเสาร์มื้อละสองชั่วโมง มื้อละสองชั่วโมงก็คุยคุยกัน ทีแรกไปทีแรกไห้
ให้คือทอดใครทอดแม่บอก คือทอดผู้สาว
ไห้ ไห้คิดฮอดผู้สาว
<laughs> ตลกอ่ะ
อืมย้านเดะย้านผู้สาวไปมีผู้ใหม่
อืม
เห็นบ่ล่ะ เพราะว่าอั่นทหารเกณฑ์หลายหลายคนที่บ่ไปนี่ก็ถูกปะถิ้มแหน่ก็หลายคนเดะ
อืม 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 มันก็เป็นจุดหนึ่งพอพี่น้องที่แรกหนูคิดว่าอยู่สิบจริงจังกับคนนี้ดอกเพราะเพื่อนไปทหารเนาะอยู่กับสีถอยถอยห่างไป ก็จังไงโทรมาให้กับเฮาคู่มือไหม มันก็ใจอ่อนตัวเนาะ
แล้วน้องอิ๋วเดะตอนพี่ฟิล์มไปทหารย้านบ่ ย้านพี่ฟิล์มเปลี่ยนไปบ่ <laughs>
<laughs> เออเนาะ
มันก็บ่เป็นตาย้านอย่างที่เขาว่าล่ะ ฟังเขาเล่าไม่เท่าสัมผัสเองเนาะ
อืม อืม อันนี้เป็นอย่างคือ อาจจะพี่น้องเรื่องราวของอิ๋วกับพี่ฟิล์มกับบ่มีอีหยังหลายก็คือเอ่อ แบบ ประทับใจในตัว ของกันและกันหลายๆเรื่องเหมือนมันถูกชะตากันอะพอได้มาอยู่นำกันอีหลีมันก็เหมือนแบบเราเข้ากันได้อย่างสิคุยกัน คุยกันรู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยจ้ะพี่น้องหรือบ่รู้เรื่องมั่งก็มีบ้างนะเนาะ <laughs> เออจ้ะก็เหมือนแบบว่าเนี่ยพี่ฟิล์มมาน้องอิ๋วทำ
มีบ้าง มีบ้าง
YouTube นะอะไรแบบนี้แล้วพี่ฟิล์มก็มาทำกับน้องอิ๋วได้อะไรแบบนี้พาไปหาเฮ็ดก็ไป เออพี่ฟิล์มเติบโตมาในเมืองโอ้ยเฮาหว่านแหบ่เป็นเอ็ดบ่เป็นเพิ่นก็ฝึกเพื่อเฮาอะไรแบบเนี้ยก็ประทับใจแล้วจ้ะพี่น้อง นั่นแหละ
เรียนรู้อั่น
แม่นแล้วก็บวกกับน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มอายุเท่าเท่ากันเท่ากันเลยอายุเท่ากันเกิดปีพศเดียวกันมันก็เลยเหมือนแบบเป็นหมู่กันไปในตัวพ่อมันก็เลยเหมือนเข้าใจกันนะคะพี่น้อง
อืม แต่ก็เกิดปีเดียวกันเนาะปีงูเนาะ
แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือ พี่ฟิล์มเป็นคนที่ ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าบ่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยพ่อพี่น้องคือเราประทับใจตรงนี้น้องอิ๋วแบบเป็นคนบ่มักคนแบบดูดบุหรี่กินเหล้าสิน้องอิ๋วบ่มัก
ถามว่าพี่ฟิล์มเคยลองบ่ เคย
บ่เคยลอง
เคยเที่ยหนึ่ง แล้วก็บ่มักก็คือถ้าบ่มักมันก็บ่มักไปเลย
เออเออเนาะเอาเราก็เปิด
ทีเดียว ทีเดียวก็คือบ่เอาเลย
เออเราก็เปิดใจคุยกันแบบว่าความเป็นลูกผู้ชายอ่ะพ่อพี่น้องจ๋ามันแล้วก็ความที่เขาเป็นผู้ชายแล้วก็ความที่เด็กเรียนเทคนิคแหน่แบบเพื่อนแหน่อะไรแบบนี้พี่น้องสังคมสิมันต้องมีมั่ง
อืม แม่น สังคม
แต่ว่า ก็ถือว่าแบบบ่เอาเนาะบ่มักอะไรแบบนี้นั่นแหละดีที่สุดแล้ว มาอยู่บ่มักคนกินเหล้าพ่อพี่น้องเคยมีแบบอดีตแบบกินเหล้ากินเหล้ากินเกินไปแบบบ่เอาการเอางานนี่ก็คือหลาบเลยบ่เอาเลย
แล้ว กิน
<laughs> กินน่ะกินได้อะจ้ะพี่น้องแต่ว่ากินสังสรรค์เข้าสังคมอะไรแบบนี้แต่ถ้ากินเกินกินติดอะไรแบบนี้ก็บ่ไหวมันเสียการเสียงาน
แม่น กินแบบโดนโดนเที่ยหนึ่งมีปาร์ตีอิหยังนี่เนาะกิน
อืม
พี่ฟิล์มก็หัดกินเที่ยหนึ่ง โอ้
อืม
บ่เมาเลย
กินกับกินกับที่บ้านกินกับเพื่อนเพื่อนนิดหน่อยหน่อยเอาสินะ
แม่นครับโดนโดนกินเที่ยเนาะ
บ่แม่นว่า
บ่แม่นว่ากินกินแบบกินเล่นน่ะนะ
บ่กินเลยดอกแต่ว่า กินเยอะเกินก็บ่ดี
แม่น
มันเสียการเสียงาน เหมือนเราไปกินอะไรเนี่ย ตื่นเช้ามามันก็แห้งทำงานบ่ได้เลยจ้ะ
อืม
ชีวิตหลังแต่งงานน้องอิ๋วกะกับพี่ฟิล์มกับตอนนี้ก็วางแผนกันไว้ว่าอาจารย์มาพี่น้องสิ้นปีนี้อาจจะไปเบิ่งรถใหญ่สักคันนึง
แม่นครับ
เพื่อที่จะแบบเวลาทำการทำงาน
มันจะได้สะดวกเนาะ
จะได้สะดวกเวลาน้องอิ๋วขายของออนไลน์สิน้องอิ๋วจะได้มีรถแบบไปส่งแบบนี้จ้ะพี่น้อง ให้มันสะดวกขึ้น
แม่น
จากสิ้นปีนี้ก็สิได้ไปเบิ่งรถสักคันนึงแล้วก็วางแผนกันมี เบบีก็สิประมาณอีก สองสาม ปีนะจ๊ะพี่น้องเก็บเงินสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยแบบให้พ่อแม่พี่น้องได้เลี้ยงออนไลน์
<laughs>
เพราะ เศรษฐกิจบ้านเฮาเดี๋ยวนี้มันก็แบบ ก็ค่อนข้างแย่เนาะจ๊ะพี่น้องมันก็บ่ได้ดีมาก
แม่น
ต้องเบิ่งก่อน โรคภัยก็เยอะ เลี้ยงเด็กน้อยซุมื้อนี้มันต้องเลี้ยงด้วยเงินจริงๆมันเลี้ยงคือสมัยแต่เฮามันบ่ได้อะจ้ะ
ของก็อิหยังก็ ยังว่าเนาะมันแพงขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้ทองจักบาทแล้ว
อืมสี่ห้าหมื่น
สิห้าหมื่นแล้วครับอีกพันเดียวก็ห้าหมื่นแล้ว ดีนะพี่พิมพ์แต่งงานก่อน <laughs>
อืมบ่ฟ้าวแต่งทองแห้งสิไปไกลเด้อสิบอกให้
แม่นครับ บ่ได้ ดีนะรีบแต่งงานก่อน เพราะว่าแฮ่งมื้อข้างหน้าเนาะ มันก็สิแพงไปหน้าไปหน้าเรื่อยๆเนาะ
อือหือ น่าอ้วกว่ะ
อร่อยมาก
เราอยู่กันมากี่ปี คบกันมาเกือบสามเกือบสี่ปีจ้ะพี่น้องถึงสิตกลงปลงใจแต่งงานกัน
หึ
ก็คือ เอ่อทางบ้านน้องอิ๋วนี่แฟร์อย่างหนึ่งคือพ่อกับแม่ก็คือเปิดใจสมัยใหม่อย่ามาลองดูเลยถ้าถ้าเราอยู่นำกันได้ก็ค่อยแต่งแต่ถ้าเราอยู่นำกันบ่ได้เราก็บ่อยากเสี่ยงจะจะมาแต่งงานอะไรแบบนี้จ้ะพ่อพี่น้องคือนี่มันคือเรื่องจริงอ่ะมันคือสมัยใหม่อ่ะจ้ะพ่อพี่น้องอยากให้พ่อพี่น้องหลายๆคนคิดแบบนี้
แม่นครับ
สิมันบ่ได้ว่าเราอยู่ก่อนแต่งหรือแบบใดเราต้องลองศึกษาดูใจลองอยู่นำกันก่อนว่าเราอยู่นำกันได้แน่ชีวิตหลังแต่งงานมัน มันคือการ อยู่ร่วมกันจริงๆบัญชีเดียวกัน เอ่อทุกอย่างร่วมกันหมดทุกอย่างเลยนี่คือชีวิตหลังแต่งงานแต่ก็คือเราต้องลองอยู่ก่อนนะจ๊ะ
อยู่นำกันก่อน
อืม
แบบว่า เรียนรู้กันและกันก่อน แม่นครับ
อยู่นำกันได้นะอืมปรับตัว
ปรับความเข้าใจ
เข้าหากันด้วยนะชีวิตคู่มันบ่แม่นแค่แบบว่า เออเฮาเฮาเฮารักกันแล้วเฮาสิอยู่นำกันได้มันมีหลายปัจจัย
แม่น
ครอบครัวทางเจ้าครอบครัวทางข้อยแล้วก็ นิสัยส่วนตัวอะไรแบบเนี้ย บางคนน่ะ ตอนอยู่ตอนเป็นแฟนกันบ่ได้ไปมาหาสู่กันอยู่นำกันได้นานคบกันเจ็ดแปดปีเป็นสิบปี แต่ว่าพอแต่งงานปุ๊บอยู่บ้านหลังเดียวกันปุ๊บอยู่บ่เกินปีเลิกกัน
อยู่บ่ได้
แม่นมันอยู่นำกันบ่ได้
มันต้องอยู่นำกันก่อน
อืม เพราะว่าประเทศไทยเราค่ะ จะซีเรียสนิดนึง อืมจะบ่ค่อยให้ลูกอยู่นำกันก่อนแต่ง กินกุ้งจะกินหรือยัง
กินอยู่ครับ กินกุ้งแหน่บักเขือเทศแหน่ <laughs> แต่ว่านี่น้ำปลาแดกนัวบักคักเลยเนาะ ตำบักหุ่งบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงแซ่บแซ่บ
ฮ้อนฮ้อน
มีฮอดบักอันหยังก่อน
มักหยังบ่บอก
<laughs> บักหยังลืมแล้ว
มักหยัง
บักส้ม เอ้า เว้าง่ายง่ายบักส้มเนาะ
บอกไปเลย
เพราะว่ามันสีส้มเอา
มาอะไร มาอะไร
มะอะไร
มะยง มะยงชิด
มะยงชิดเนาะ
มะยงชิดกับ
ชื่อฝรั่งเนาะ
ฝรั่งกี่โมง
ผลไม้ ผลไม้อั่น
มะยง มัน
ผลไม้ฝรั่ง
บ้า <laughs> มะยงชิดตรงไหนสิฝรั่งชื่อไทยชัดๆ
<laughs>
น่าจะ ไม่เอามันเพื่อกับเถียงกัน คือกันบ่รู้เรื่อง เป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่
มันเป็นสีสันเนาะ เนาะ
บนนานสิเป็นสีแดง
บ่
หัวแตก
อืม คักเนาะ
<laughs> เถียงกันจนหัวแตก
บ่ได้เถียงดอกซั้นหัวแตก
ระวังไว้
ตีกัน
แล้วกันน้องอิ๋วสำหรับน้องอิ๋วนะทุกเรื่องน้องอิ๋วให้อภัยได้หมดเลยพ่อพี่น้องแต่ว่าเรื่องเดียวที่น้องอิ๋วบอกบ่สามารถให้อภัยได้เลยคือการนอกกาย
นอกกายนอกใจ
นอกกายนอกใจน้องอิ๋วบ่สามารถให้อภัยได้จริงๆน้องอิ๋วบอกพี่ฟิล์มเลยว่า
บ่ต้องห่วง
ถ้าเมื่อนึงมันมีแบบมันเกิดขึ้นนอกกายหรือนอกใจอ่ะน้องอิ๋วบ่ให้โอกาส ถ้ามื้อนึงถ้าน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มเลิกกันน้องอิ๋วบอกว่าอย่างเดียวคือมีแค่เรื่องเดียวนี่พ่อพี่น้องบอกไว้ก่อนเลย คือนอกกายกับนอกใจบอกคนใดกับคนนึง
อืม
<laughs> แต่น้องอิ๋วบอกแน่นอนนะจ๊ะแต่พี่ฟิล์มมาแน่นะแหละแล้วเป็นเรื่องเดียวเลยที่น้องอิ๋วบอกบ่สามารถให้อภัยได้จริงๆ
บ่มี
คนเฮามันบ่มี เอ่อถ้าคุณบ่ปันใจมันสิบ่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนั่นแปลว่าคุณปันใจก็นั่นแปลว่าคุณมักเขาอะไรแบบนี้ก็คือให้คุณไปอยู่กับเขาได้เลยก็คือสิบ่ สิบ่อันนี้นะจ๊ะสิบ่ขัดขวางอืม
สิบ่ห้าม
สิบ่ห้ามแต่ว่าเฮาก็คือต้องเลิกกันนะจ๊ะ ก็ได้ เผ็ดแก้เผ็ดจ้ะ ช้ำๆเป็นเรื่องเดียวเลยที่น้องอิ๋วบ่สามารถให้อภัยได้จริงๆและก็รับบ่ได้ที่สุดในชีวิตคู่
เรื่องใหญ่พร้อม
อืม
บ่ต้องห่วงพี่ฟิล์มบ่มีไผดอกรักเดียวใจเดียว
อืม
อือฮึ เพราะว่าปกติพี่ฟิล์มบ่สนใจสิบ่ค่อยสนใจไผเลย
เบิ่งเนาะ จะบ่สนใจบ่สนใจน้องอิ๋วนำ
บ่แม่น
<laughs>
อยู่นำกันซุมื้อนี่ล่ะ
อืมแล้วพี่น้องเป็นพยานเด้อ
แหม
คนก่อนคนก่อน
คนสิหยิบอยู่แหมเคลียร์ถิ้มเลย <laughs> นี่
ให้พ่อแม่พี่น้องเป็นพยานเด้อแล้วก็อีกอย่างหนึงคือน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มอ่ะเข้ากันได้ตรงที่ เฮามักทำงานนะจ๊ะพ่อพี่น้องอันใดที่แบบว่าพอที่จะเป็นเงินอะไรแบบนี้เฮาก็พากันทำหมดแล้วก็บ่
แม่น
บ่ค่อยมักไปเที่ยวแล้วก็บ่บ่บ่พากันดื่มบ่ค่อยพากันเที่ยวสักเท่าไหร่ส่วนมากสิทำงานอะไรก็เก็บเงินอะไรแบบนี้แล้วก็นานๆที่จะไปเที่ยวแบบนี้แล้วก็มักไปเที่ยวแบบว่า เที่ยวกับครอบครัวเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกกับครอบครัวอะไรแบบนี้สิบ่ค่อยไปเที่ยวผับเที่ยวอีหยังแบบนี้จ้ะพี่น้องก็เลยเข้ากันได้ตรงนี้
แล้วก็พี่ฟิล์มเป็นคนง่ายๆนำ
อืม เป็นคนง่ายๆ
ได้เบิด กินหยังก็ได้ ไปไสก็ไป
น้องอิ๋วอะ เป็นคนเรื่องเยอะ
นิดนึง
<laughs>
หมากส้ม
มันก็เลยต้องแบบว่า คนที่ เอ่อยุ่งยากมันต้องอยู่กับคนที่ง่ายๆเพราะเพราะว่าถ้าเกิดว่ายุ่งยากทั้งสองอ่ะ มันสิแบบว่าเออเธอไปทางนั่นฉันไปทางนึงอ่ะสิค่ะมันยุ่งยากทั้งสองแต่ถ้าเออคนนึงยุ่งยากคนนึงสบายสบายโอเคเขาก็สิตามเฮาว่าเออเอออยากไปไสก็ไปไปตามเฮาอย่างสิเนาะพี่น้อง
ง่ายๆ
แหละ แซ่บเนาะเนาะ นี่จ้ะพ่อพี่น้อง
เอาเลยช่วยเลยกุ้งตัวสุดท้าย
แซ่บ แต่แอบเผ็ดนิดนึงเพราะว่ามันบ่เผ็ดกับบ่แซ่บจ้ะพี่น้องแห้งกินกับแห้งแซ่บแล้วจ้ะแก้เผ็ดด้วยมายงชิดเย็นๆแต่ว่าเอามาไว้ข้างนอกจนเช้าเย็นแล้วนะจ๊ะ บอกไว้ หวานแล้ว
แซ่บเนาะกินกับพริกเกลือนี่สิแซ่บเนาะ
อืม ก็ได้อยู่แต่ว่า แต่ว่ามันหวานนะมันมันเปรี้ยวๆหวานๆ
กินเปล่าๆแซ่บกว่า หวานสดชื่นนะร้อนๆเฮ็ดงานเมื่อยๆมากินเย็นๆเนี่ยโอ้สดชื่นว่ะคือสิสดชื่นบักคักครับ
เนื้ออะไรครับเม็ดน้อยๆนี่
แม่น
มีคนคอมเมนต์อยู่บ้านเพื่อนสามโลร้อยก็มีโลละยี่สิบก็มี บ้านทางเฮาคือยังแพงอยู่ โลละร้อยอยู่เลยจ้ะ
โลละร้อย
อันนี้ไปนี่ถึกเพิ่นโลซื้อๆโลก็ได้โลละห้าสิบบาทแต่ปกตินี่โลละร้อยจ้ะ
ไปฮอดตลาด เพิ่นว่าเพิ่นมุงอิหยังกันน้อไปเบิ่ง โลละห้าสิบบาทเจ้าของสวนมาเอง น้องอิ๋วก็ฟ้าวย่างไปหยิบเอาเลย
บ่รู้ว่าเพิ่นสิได้มาบ่อยๆไง
แม่น
นานๆทีมันเป็นผลไม้ตามฤดูอะ
อืม
แก้เผ็ดได้แบบดีเลย
อืมแซ่บเนาะ ตำบักหุ่งก็แซ่บ
กินไปเว้าไปเขินไปก็แซ่บคือเก่านะจ๊ะพี่น้องอืมก็บ่คิดว่าสิมีวันนี้นะจ๊ะพี่น้องจริงๆก็คิดเพราะว่ามันเป็นความฝันของผู้หญิงทุกๆคนนะจ๊ะแต่ว่าก็บ่คิดว่ามันจะแบบ ก็ถือว่าเร็ว
แม่นเร็วมาก
<laughs> สวย
เว้ากัน
มั่นกันปีที่แล้วแล้วกับปีนี้ก็มันก็แต่ง
แม่น เร็วบักคักเด้อครับ พอฮอดมื้อ
เนาะเวลาหนึ่งปีเร็วมากเลย
แม่นหนึ่งปี เร็วบักคัก
หนึ่งปีเร็ว
มื้อหนึ่ง อั่น คาแต่ก้มเฮ็ดงานเฮ็ดงานมื้อหนึ่งนี่มันไวบักคักเดะครับ
อืมแม่นจ้ะ
เวลาหนึ่งวัน
อะ อยู่ลาพ่อพี่น้องแล้วเด้อบัดนี้
ครับ
อ่าจ้าพ่อพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันนะจ้าอยากรู้อีหยังอยากอันนั้นอีหยังก็คอมเมนต์มาได้อีกเด้อจ้าน้องอิ๋วพอได้มีเรื่องมาเล่าเนาะพอได้มาตอบคำถามพ่อพี่น้องแล้วก็ได้มีเรื่องมาเล่า
แม่นครับ
บางเทื่อก็คิดบ่ออกว่าสิเล่าอีหยังบันพ่อแม่พี่น้องฟังดีเนาะจังซี่นะพ่อพี่น้องจ๋าอ่ะลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ